สวัสดีครับ พี่น้อง เอส เอ็ม อี ทุกท่านครับ พอมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันทำให้ชาว เอส เอ็ม อี อย่าง พวกเราเนี่ยบริหารจัดการปัญหาได้ยากขึ้นนะมันมาจากหลักๆก็คือ หนึ่งทรัพยากรบุคลากรของ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะค่อนข้างจำกัดหัวหลักก็คือผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของ เอส เอ็ม อี นี่แหละเป็นหัวหมูทะลวงฟัน <laughs> ทีนี้พอเหตุการณ์ข้างนอกมันเปลี่ยนรุนแรงเนี่ยบางครั้งเราความคิดความอ่านเราก็ตามได้ไม่ทันทำให้มันจะมีข้อติดขัดเรื่องการจัดการตรงนี้นะครับทุกคนก็สามารถที่จะเพิ่มเติมบางมุมมองเพื่อเอาความเข้าใจเพิ่มเติมมาปรับปรุงในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่การเติบโตได้นะครับ พูดถึงพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเป็นที่น่าสนใจก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นสิ่งที่ไม่เคยอยู่นิ่งเลยมันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะ แล้วทำไมมันเปลี่ยนอ่ะ มันเปลี่ยนเพราะความฉลาดของมนุษย์นี่แหละ มนุษย์จะฉลาดที่จะคิดในการเอาอกเอาใจผู้บริโภคที่อยู่ในตลาดจึงเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาทีนี้ในยุคนี้พฤติกรรมมันเปลี่ยนแบบเร็วและชัดเจนขึ้นเพราะมันมีโควิด สิบเก้า เข้ามาเป็นตัวแสดงร่วม และมีอิทธิพลซะด้วยนะทำให้พฤติกรรมหลายอย่างมันเปลี่ยนไปเช่นพฤติกรรมเกี่ยวกับการหาซื้อของ การใช้ชีวิตอยู่กับบ้านมากขึ้นมันจึงเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าสินค้าบางตัวก็เกิดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ช่วงหนึ่งก็หายไปเลยอย่างเช่นพวกเจลล้างมืออะไรต่างๆเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยพวกนี้ก็มาเร็วแบบไปเร็ว บางตัวก็อยู่ได้ยาวเช่น entertainment ที่อยู่กับครอบครัวนะมันก็ทำให้พฤติกรรมตรงนี้เนี่ยมันเกิดถาวร จนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ entertain ในบ้านเนี่ยมันเติบโตแบบเห็นได้ชัดมากเลยดังนั้นจึงเป็นที่ต้องจับตาดีๆโดยวันนี้ผมก็จะมี ห้า แนวทางในการขับเคลื่อนธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพื่อ รองรับพฤติกรรมผู้บริโภคแบบที่เรียกว่า New Normal คำว่า New Normal คือมันเป็นของใหม่จนกระทั่งกลายเป็นปกตินั่นหมายถึงว่ามันอยู่คงทนแต่ก็ไม่ได้คงทนตลอดนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็มี new กว่านี้อีกมันมีใหม่กว่านี้อีกแต่ในช่วงนี้ยังไงก็แล้วแต่ขับเคลื่อนด้วยห้าแนวทางนี้มั่นใจว่าเอาอยู่นะแนวทางที่หนึ่งคือเราต้องมี mindset แบบที่เรียกว่ารู้เท่าทันสถานการณ์มันหมายถึงเหมือนอ่านเกมออกอะว่าข้างนอกมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงทีนี้การอ่านเกมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ยเรื่องแรกคืออ่านเกมเรื่องสินค้า ที่เป็นแนวโน้มอะว่าตลาดมันน่าจะเน้นสินค้าอะไรบ้าง อย่างตอนนี้ที่แน่นอนที่สุดก็คือสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพอะไรต่างๆ สินค้าเกี่ยวกับการพัฒนาตนให้มันสู้กับยุคสมัยได้เนี่ยถ้าเป็นสินค้าแนวนี้ก็จะเป็นที่ต้องการและเป็นแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ นอกจากเรารู้เท่าทันเรื่องแนวโน้มสินค้าแล้วเนี่ยยังต้องรู้เท่าทันเกี่ยวกับพฤติกรรมการเข้าหาข้อมูลแล้วก็พฤติกรรมการใช้บริการของลูกค้าของเราด้วยแล้วไอ้พฤติกรรมหาข้อมูลกับใช้บริการมันให้อะไร มันทำให้เราคิดเรื่องการปรับโมเดลธุรกิจ เพราะโมเดลธุรกิจเรายังสอดคล้องหรือเปล่า เช่นถ้าโมเดลของเราต้องรอให้ลูกค้าเดินเข้ามาหา แต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาไม่เดินเข้ามาหาแล้ว เขานั่งรออยู่ที่บ้านแล้วรอคนไปบริการ นั่นแปลว่าโมเดลเราไม่เหมาะละนะเราก็จะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้ก้าวหน้าขึ้น นอกจากนั้นการรู้เท่าทันก็ต้องรู้เท่าทันถึงพฤติกรรมของคนแต่ละคน พฤติกรรมของคนสมัยนี้เนี่ยต้องการความรวดเร็วความสะดวกนะแล้วก็ต้องได้ดั่งใจด้วย <laughs> คนยุคนี้เรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้น จากการที่มีคนแย่งกันเอาใจไง ดังนั้นเราจะอยู่ในสังเวียนนี้ต้องรู้เท่าทันเกมนี้ละนะครับ และแนวทางที่สองเนี่ยเมื่อเรารู้เท่าทันเราต้องไม่อยู่เฉยๆอ่ะนั้นแนวทางที่สองคือเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่เป็นของตัวเรานะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในที่นี้เราก็นึกถึงทั้งองค์กร เอส เอ็ม อี ของเรา มันมีใครบ้าง คนแรกที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือตัวเรานี่แหละนะเพราะเราเป็นผู้นำถ้าเราไม่เปลี่ยนคนอื่นก็บอกโอ้ยสบาย ลูกพี่ยังไม่เปลี่ยนเลยนั้นเราสบายแน่ พอเราเปลี่ยนปั๊บต้องทำให้คนแต่ละคนในองค์กรเปลี่ยนเปลี่ยนให้ได้พอแต่ละคนเปลี่ยนจึงนำพาไปสู่ การมีทีมที่เปลี่ยน ถ้าทีมก็ไม่เปลี่ยนเลยก็ไม่มีใครช่วยขับเคลื่อน เราเปลี่ยนอยู่คนเดียวเราก็เครียดอยู่คนเดียว มันต้องมีทีมที่เปลี่ยนพอทีมเปลี่ยนหลายๆทีมในองค์กรรวมๆกันเปลี่ยน จึงทำให้เกิดองค์กรเปลี่ยน แต่ทั้งหมดนี้นอกจากคนเปลี่ยนแล้วเนี่ยยังต้องมีเปลี่ยนเรื่องระบบเพื่อมาช่วยคนด้วยนะไม่ใช่ให้คนเปลี่ยนอย่างเดียวแต่ยังใช้มีดพร้าอยู่ <laughs> อย่างนี้เราก็สู้ธุรกิจไม่ได้อันนี้คือแนวทางที่สองนะแนวทางที่สองมาถึงแนวทางที่สามเนี่ย แนวทางที่สามเรียกว่า เราต้องจัดลำดับเวลาสำหรับงานแบบถูกต้องนะว่าไปแล้วงานของ เอส เอ็ม อี มันก็มีแค่สามงานนะหนึ่งงานที่เป็นงานเกี่ยวกับการลงมือทำนะสองงานเกี่ยวกับการใช้ความคิด สามเป็นงานเกี่ยวกับการแสวงหามันแล้วแต่ตำแหน่งเรานะถ้าสมมติถ้าเราตำแหน่งสูงสุดใน เอส เอ็ม อี เราต้องใช้เวลาอยู่กับการลงมือทำเยอะไปหมดจนขาดเวลาในการคิดและแสวงหาเนี่ยอันนี้ถือว่าอันตรายละนะอยากให้ท่านส่องดู นั่นแปลว่าในองค์กรน่ะเราต้องมีมือไม้ที่เป็นคนลงมือทำตามที่เราคิดที่เราสกัดมาให้เขาทำเราก็มีเวลาบางส่วนสำหรับการกำกับเขาแล้วก็มีเวลาสำหรับการคิดอะไรใหม่ๆเพิ่มพร้อมกับคิดไปแล้วก็ต้องแสวงหาด้วยนะเพราะบางทีถ้าเราคิดแต่เรื่องเดิมเนี่ย มันก็ไปถึงจุดจบได้ต้องแสวงหาสิ่งใหม่ๆเช่น partner ใหม่ๆหรือ ธุรกิจใหม่ๆเราไม่ต้องจมปลักกับธุรกิจเดิมหรอกถ้าถ้าธุรกิจเดิมของเรามันหมดอายุขัยแล้วเนี่ยมันเป็นตะวันตกดินมันก็เสียเวลานะเราก็ต้องรู้จักแสวงหาด้วยนะครับ แนวทางที่สี่เนี่ยเรียกว่าการอยู่กับวงจรของการรักษาสร้าง วัดผลแล้วก็เรียนรู้นะชีวิตเรามันจะวนอยู่ในสี่เรื่องนี้แหละนะนั่นแปลว่าการเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันอยู่นิ่งไม่ได้มัวแต่เฝ้าเป็นปู่โสมเฝ้าขุมทรัพย์นี้ไม่ได้ละนะสิ่งที่เรารักษาอยู่มันจะรักษาได้ระยะหนึ่ง รักษาไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากข้างนอกกระทบจนเรารักษาต่อไม่ได้ละก็ต้องมีการสร้างอะไรใหม่ๆควบคู่กันไปแต่ว่าเวลาสร้างสิ่งใหม่ๆใช่ว่าสร้างแล้วมันจะได้เลยนะส่วนใหญ่สร้างแล้วมันจะวืดวืดวืดทีนี้สร้างปุ๊บก็ต้องมีการวัดผลว่าเฮ้ยได้หรือไม่ได้วะได้หรือไม่ได้ ไอ้ตอนวัดผลนี่แหละเป็นช่วงที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะการเรียนรู้ทำให้เราฉลาดขึ้นนะเหมือนเซลล์สมองเราถูกขูดมากขึ้นเราจะมองออกแล้วเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ว่าตรงนี้ร้อนนะแตะมานี่มือพองแน่ไม่ได้แล้วเราก็จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนนำพาองค์กรไปสู่จุดที่มันใช่จนได้นี่คือคำว่า เอส เอ็ม อี นะดังนั้นขั้นที่สี่เน้นอีกทีก็คืออยู่กับวงจรของการรักษาให้ได้นานที่สุดจากนั้นต้องรู้ว่ารักษายังไงมันอยู่ไม่ได้อมตะหรอกต้องมีการสร้างวัดผลแล้วก็เรียนรู้นะแล้วขั้นที่ห้านี่สำคัญไม่แพ้กันถือว่าเป็นรากฐานรองรับสี่ขั้นข้างบนนั่นก็คือการสร้างและรักษาพลังงานของตัวเราและของทีมขององค์กรให้ได้นะธุรกิจหรือชีวิตทุกคนเนี่ยเราขับเคลื่อนด้วยพลังงานนะพลังงาน ถ้าพลังงานต่ำต่อให้ความรู้ความเข้าใจเยอะความรู้ความเข้าใจนั้นก็จะกองอยู่ตรงหน้าเคลื่อนไปไหนไม่ได้เลยเคลื่อนไปสู่การกระทำที่ทะลุทะลวงจนเป็นผลลัพธ์ไม่ได้ดังนั้น บทบาทของเจ้าของ เอส เอ็ม อี ก็คือต้องเตรียมพลังตัวเองให้พร้อมจากการปรับ mindset ของตัวเองคิดถึงความเป็นไปได้ความเชื่อว่ามันทะลุทะลวงได้มีทางออกนะพอเรามีพลังเสร็จปั๊บทั้งภาษากายทั้งคำพูดทั้งแววตามีพลังพร้อมแล้วเดินเข้าไปในออฟฟิศสำนักงานเราเราต้องจุดประกายพลัง ทำให้พนักงานในออฟฟิศเขาตื่นตัวด้วยเพราะว่าถ้าเราเหี่ยวเนี่ยเขาจะเหี่ยวกับเราสิบเท่าทีนี้แหละเสร็จแล้วตัวใครตัวมันละนะเพราะจุดประกายพลังทำให้เราเป็นองค์กรที่มีความตื่นตัวพอตื่นตัวเขาก็จะมีพลังในการมองในการทำความเข้าใจแล้วก็ลงมือทำพร้อมกับเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนจนกระทั่งเขามีความกระตือรือร้นมีความเชื่อมั่นและมีความหวังว่าเฮ้ยอยู่ใน เอส เอ็ม อี นี้ก็มีอนาคตไว้ <laughs> เราจะได้รักษาคนที่มีบทบาทที่เด่นและมีความสามารถสูงให้อยู่กับองค์กรเราได้นะนี่คือห้าขั้นตอนที่ผมใช้ในการขับเคลื่อนบริษัทของผมเนี่ยจนจนเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทที่มียอดธุรกิจระดับพันล้านต่อปีแล้วเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เอส อี ที เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เอาห้าขั้นตอนมาฝากทุกท่านนะครับ ใช่ครับเป็นรากฐานที่ขาดไม่ได้เลยเพราะมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนเคลื่อนความรู้ความเข้าใจแล้วก็ความคิดใหม่ๆไปสู่การกระทำให้ได้นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากก็คือ ไอ้การเปลี่ยนแปลงข้างนอกเนี่ยเราเรียกว่าสถานการณ์ข้างนอกนะอย่างภาวะเศรษฐกิจเอ่ยค่าเงินอะไรต่างๆเอ่ยหรือเรื่องการเมืองเรื่องโรคภัยโควิดพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราแทบไม่มีบทบาทในการควบคุมเลยนั่นแปลว่าถ้าสภาวะการที่เราควบคุมไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงเร็วและมากแค่ไหนเนี่ยสิ่งที่เราต้องใส่ใจมากขึ้นก็คือสภาวะภายในของเราที่เราต้องควบคุมให้ได้เข้มแข็งยิ่งขึ้นนั่นก็คือ mindset ในการสร้างการเติบโตและมุ่งไปข้างหน้ารวมถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นจากตัวเราและคนในองค์กรของเราพร้อมกับการเตรียมพลังในการส่งมอบสิ่งที่แก้ปัญหาให้กับผู้คนที่อยู่ในภาวะปัจจุบันให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็น New Normal อยู่ในตลาดเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่องเราก็สามารถสร้างชัยชนะแล้วก็บริหารบริษัทให้เติบโตพร้อมกับดูแลชีวิตของทั้งพนักงานและลูกค้าได้อย่างดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ